สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมหรือลัคนากุมสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนมีนาคม2565นะคะอันนี้ก็เป็นผังดาวที่อาจารย์ตั้งไว้ตั้งแต่วันที่1มีนาคม2565นะคะ ค่ะเราก็มาดูกันนะคะว่าชาวลัคนากุมหรือราศีกุมนะคะ ตัว ดาวประจำตัวของท่านนะคะท่านคงทราบอยู่แล้วล่ะก็คือดาวพระราหูนะคะซึ่งดาวพระราหูตอนนี้ก็อยู่ที่ราศีพฤษภก็อยู่มาปีกว่าแล้วเดี๋ยวก็จะย้ายในวันที่30มีนาคม65ก็จะย้ายมาที่ ราศีเมษนะคะส่วนมากท่านก็รู้กันอยู่แล้วล่ะอาจารย์ว่านะส่วนใหญ่ก็คนก็จะดู เรื่องของการ ดูเรื่องของดาวย้ายกันอยู่นะคะซึ่งจะมีผลแบบไหนแต่เราจะไล่ไปทีละสเต็ปนะคะเอาประเด็นแรกก่อนค่ะดาวที่กลุ่มลัคนาท่านอยู่ตอนนี้ ที่ให้ผลดีก็คือพระ อาทิตย์กับพฤหัสที่เป็นคู่มิตรกันนะคะ เป็นคู่มิตรและพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวตรีเทพดาวใหญ่นะคะ ซึ่งมาจากภพที่สวยงามก็คือภพการเงินของท่านกระดุมพระ ทับลัคนาและก็ลาภะทับลัคนานะคะก็ให้ผลในแง่ของโชคลาภไม่ว่าจะเป็นลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่ ก็แล้วแต่หรือลาภลอยจากเรื่องของงานนายหน้าอะไรก็ว่าไปนะคะ ลาภจากการทำมาหากินนะคะกระดุมพระนี่เป็นเรื่องของงานหลักงานอาชีพท่านโดยตรงแต่ลาภะส่วนมากจะเป็น อาชีพเสริมนะคะหรือลาภลอยอะไรประมาณนั้นน่ะท่านก็ได้ก้อนใหญ่ๆอยู่แล้วนะคะเพราะทับลัคนาท่านแล้วก็มีพระอาทิตย์ ที่ อยู่ เรือนปัตตนิพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิมากลุ่มลัคนาท่านก็แปลว่า คู่ครองหุ้นส่วนลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญานะคะก็ยังเหมือนกับ ถ้าท่านมีธุรกิจกิจการลูกค้าก็ยังมาใช้บริการที่ บริษัทท่านซื้อขายกับท่านมีการดีลกันแบบ ค้าขายดีอ่ะอาจารย์มองเป็นการค้าขายดีเพราะเป็นปะแปลว่าเขาอ่ะ ยอมให้กับท่านนั่นเองเพราะมาอยู่ เรือนของ ชาวราหูนะคะเขาต้องแปลอย่างนั้นนะให้ความหมายดีหรือแม้กระทั่ง ถ้าใครมีคู่ครองนะคะคู่ครองคนรักเนี่ย อาจจะเหมือนกับ ช่วยเหลือท่านในเรื่องของเงินเรื่องของ อะไรหลายๆอย่างเป็นการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำหรือเรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเขาก็จะให้ท่านนะคะเพราะเขามาอยู่เรือนของท่านนั่นเองนะคะก็จะมองในมุมดีแบบนั้นนะคะเพราะว่าเป็น คู่มิตรใหญ่กันอยู่นะคะแล้วทีนี้ตัวท่านไปอยู่ที่พันธุเนี่ยที่จริงก็อยู่มานานแล้วนะคะ เป็นเรือนของพระศุกร์แต่พระราหูกับพระศุกร์อาจจะเป็นคู่ศัตรูกันอยู่บ้างนะคะเราก็มาดูว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยเกิดอะไรบ้างในช่วงที่พระราหูมาอยู่ตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของ ซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะเพราะว่าไปอยู่เรือนวินาศนั่นเองนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนที่พระราหูมาอยู่คือพระศุกร์พระศุกร์ไปอยู่เรือนวินาศพอเป็นพันธุวินาศบางท่านก็ย้ายบ้านย้ายงานซ่อมรถซ่อมบ้านหรือบางท่านก็เปลี่ยนงานบ่อยก็ได้ มองมุมแบบนั้นก็ได้นะคะ ทำไมถึงบอกว่างั้นเพราะดาวการงานคือพระอังคารก็มาอยู่เรือนวินาศก็กลายเป็นว่าย้ายงานบ่อยเปลี่ยนงานบ่อยหรือดีที่สุด ชาวลัคนากุมราศีกุมท่านทำงานที่จบเป็นจ็อบจ็อบนี้จบก็มีงานใหม่เข้ามา หมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนี่กลับให้ผลดีกับคนที่ทำงานแบบเป็นจ็อบนะคะสำหรับความหมายคำว่า กรรมวินาศนะคะก็ให้ความหมายแบบนั้นไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็เรือนของพระอังคารก็มีมฤตยูกับพระเกตอยู่นะคะมันก็คือการเปลี่ยนแปลงอาจจะดีที่สุดก็คือ สหชาตินี่คือการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะ ที่อาจารย์บอกเลยว่าอาจจะจบงานเป็นจ็อบๆไปหรือมีการดีลงานกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยก็ให้ผลดีนะคะกับ ชาว ราศีกุมลัคนากุมแบบนั้นนะคะต้องมองว่าดาวเขาอะตีโกนถึงกันอยู่นะคะตีโกนแล้วก็มีผลว่า ดาวเจ้าเรือน ของท่านมีพระฤหัสกับพระอาทิตย์อยู่นั่นเองนะคะแล้วก็ยังไปมองดาวพระพุธนะคะที่พระพุธมาจากเรือนบุตตวินาศอาจจะแปลว่าถ้าใครมีครอบครัวมีบุตรมีลูกหลานบริวารลูกหลานท่าน อาจจะ อยู่ไม่ค่อยติดบ้านเขาอาจจะไปเรียนทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้หรือท่านเป็นเจ้าของธุรกิจลูกน้องท่านเปลี่ยนหน้ามาใหม่เรื่อยๆก็ได้คือเปลี่ยนลูกน้องใหม่แบบนั้นก็ ยังพูดแบบนั้นได้ด้วยนะคะคำว่าบุตตวินาศนะมันก็แปลได้หลายหลายเรื่องหลายประเด็นหรือ เจ้าเรือนมรณะวินาศนะคะถ้าท่านคือพระพุทธก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะมรณะวินาศถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะใครมีเกณฑ์ที่ไม่ใช่ว่าทุกท่านนะคะเพราะว่ามันต้องดูที่ดาววงในด้วยเป็นคำตอบที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะใครมีปัญหาสุขภาพอะไรเนี่ยแปลว่าการ ผ่าตัดหรือทำอะไรจบปัญหาท่านก็ แบบว่าดีขึ้นเลยก็จะแปลแบบถ้ามีปัญหาอะไรคือการจบปัญหาคำว่ามรณะวินาศหรือใครมีเรื่องของคดีความก็ได้นะคะ ใครมีเรื่องของคดีความเนี่ยที่ยืดเยื้ออยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะมีเกณฑ์ที่จะคลี่คลายคือมันยืดเยื้อมานานก็ได้เพราะว่า พระเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะเพราะว่ามันให้ความหมายคำว่าวินาศนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของเงินนะคะอาจารย์มองใช่มีคนรักช่วยเหลือมีลูกค้ามาสนับสนุนอุปถัมภ์ในเรื่องสินค้าของท่านช่วยเหลือท่านแต่เวลาท่านได้เงินมาท่านก็ต้องระวังนะเพราะว่าท่านอยู่เรือนของพระศุกร์แล้วพระศุกร์ก็เป็นดาวเงินด้วยนะคะมาอยู่วินาศมันแปลว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะคนอื่นมาขอหยิบยืมหรือท่านใจอ่อนช่วยเหลือคนก็ได้นะ ก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาเนี่ยความหมายคำว่าวินาศเนี่ยท่านอาจจะต้องเก็บเงินไม่ให้ใครรู้ ซ่อนเงินไว้บ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นกระเลิกหน่อยเดี๋ยวมีคนมาหยิบยืมท่านก็เป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคะในช่วงที่ผ่านมาหรือขณะตอนนี้ นะคะทีนี้ดาวจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนวันที่2มีดาวย้ายนะคะก็คือ วันที่2มีนาคมเนี่ยดาว พระพุธนะคะเดินขึ้นไปที่ ราศีกุม ไปกุมลัคนาท่านทับลัคนาท่านที่มีพระอาทิตย์กับพฤหัสอยู่ใช่ไหมคะก็เป็นคู่วิชาการคู่มิตรกันคู่ สติปัญญานะคะความเฉลียวฉลาด เกิดขึ้นในเรื่องของ ดาวพระพุธนะคะก็คือพระพุธมาจากเรือนบุตตะ บุตตะมากลุ่มลัคนาท่านก็แปลว่าท่านมีความคิดที่จะลงทุนทำนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มาจากเรือนมรณะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคำว่ามรณะมากลุ่มรักท่านก็อาจจะให้ความหมายในแง่ของท่านมีสติปัญญาที่แบบ เขาเรียกว่า ใคร่ควรมากขึ้นนะคำว่ามรณะมันคือการที่เราจะต้องมีการ เขาเรียกว่ายับยั้ง มีการที่จะชะลออะไรบางอย่างคือไม่ได้หุนหันพลันแล่นน่ะถึงแม้จะมีดาวอาทิตย์อยู่นะคะดาวอาทิตย์เนี่ย จะร้อนใจร้อนแต่เผอิญว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นประ นะคะก็ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นแบบคิดอะไรเพราะแบบทำไปในทันทียิ่งมีดาวพระพุธมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยจะทำให้มีสติมากขึ้นคิดและใคร่ควรมากขึ้นนะคะ มาอยู่กลุ่มรักท่านนะคะอาจารย์มองว่าจะต้องมีการใคร่ควรเพราะมาจากเรือนคำว่า มรณะ นะคะหรืออาจจะแปลว่าท่านอาจจะนำ สินค้าเก่าๆหรืออะไรเก่าๆที่ท่าน ไม่ได้สนใจตอนนั้นก็ได้งานอะไรก็ได้เอากลับมาทำใหม่ก็ยังแปลได้แบบนั้นด้วยเพราะว่าอะไรเพราะต้องโยงว่าตัวท่านมาอยู่เรือนของพระศุกร์พระศุกร์มาอยู่วินาศและกุมกับ พระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการแก้ไขดัดแปลงงานเก่าแล้วเอามารีโนเวทปรับปรุงใหม่หรือรีโนเวทบ้านใหม่อะไรก็ส่งผลถึงในเรื่องของการหารายได้ของท่านเพราะดาวกระดุมพระคือดาวการงานมากุมลัคนาท่านอยู่ เพราะฉะนั้นพระพุธกับพระราหูเนี่ยนะคะ จะให้ความหมายในแง่ของการดัดแปลงการแก้ไข ที่ทำให้แบบสินค้ามันน่าสนใจก็ได้นะคะหรือมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ที่มัน แปลกแหวกแนวนะมฤตยูกับพระเกศอยู่เนี่ยพระอังคารมากุมกับ พระศุกร์ที่เป็นคู่มิตรกันนะคะพระอังคารเป็นอุดด้วย นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังให้ผลดีในงานของท่านว่า กรรมะเป็นอุด ถึงจะเป็นคำว่าวินาศมันคือการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละที่อาจารย์มองเป็นการใช้ ความหมายคำว่าวินาศให้เป็นประโยชน์นะอาจจะแปลว่าทำงานอยู่เบื้องหลังหรือเอาสิ่งอะไรที่ คนเขาไม่เห็นค่าแล้วท่านเอามาทำให้มันเกิดแบบมีคุณค่าเกิดขึ้นในการใช้สติของท่านอ่ะมันก็ต้องแปลความหมายแบบนั้นนะคะ แล้วพอวันที่ 15 มีนาคมนะคะดาวพระอาทิตย์ เดินไปที่เรือนการเงินท่านนะคะไปที่เรือน กระดุมพระ ก็ยิ่งให้ความหมายดีเลยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์เป็นอุจจาวิราชนะคะ อุจจาวิราชเนี่ยก็จะให้ความหมายในเรื่องของการเงินเนี่ยเห็นไหมพอถึงวันที่15เนี่ย การเงินท่านน่ะปังมากๆเลยนะการเงินท่านน่ะเจ้าเรือนปัตตนิมากระดุมพระเห็นไหมปัตตนิก็แปลว่าลูกค้าท่านเยอะมากละมีรายได้ผลประโยชน์จากลูกค้าหรือ คนรักท่านให้เงินก้อนโตๆกับท่านก็ได้ด้วย เนี่ยส่งผลดีเพราะว่าพฤหัสมาทับท่านอยู่ ท่านก็ต้องได้โชคลาภเงินนะคะในเมื่อปัตตานีมาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะได้จากคู่ครองคนรักเนาะได้จากลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญามี เกณฑ์การทำสัญญาในเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นก้อนใหญ่ๆสำหรับ ชาวราศีกุมลัคนากุมเกิดขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วพอวันที่18นะคะดาวพระพุธเสด็จไปที่ราศีมีนไปเจอพระอาทิตย์ ที่เป็นคู่วิชาการคู่สติปัญญาคู่การแก้ไขปัญหาได้นะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะ เพราะว่าดาวเนี่ย ดาวพระพุธเนี่ยมาจากเรือนบุตตะแปลว่าความคิดเชิงสร้างสรรค์เกิดขึ้นนั่นแหละมีไอเดียแบบ ใหม่ๆนะคะมีอะไรทำที่แปลกๆเกิดขึ้นสำหรับท่านอยู่เสมอมีไอเดียมีความคิดในการหาเงินหารายได้ที่เฉลียวฉลาดแบบคนคาดไม่ถึงว่าท่านทำได้อาจารย์มองท่านจะหาเงินเก่งมากเลยในช่วงนี้มันมีโอกาสเข้ามาด้วยแหละนะคะคำว่าปัตตนิกระดุมพระมันคือโอกาสเข้ามาหาตัวท่านเองด้วยหรือท่านก็เข้าไปหาโอกาสได้ด้วยเหมือนกัน นะคะมันก็เลยให้ผลดีในเรื่องของ ผลประโยชน์เรื่องของเงินเรื่องของงานเนี่ย เต็มๆเลยนะคะได้ก็ได้เยอะๆนะคะ ดาวการเงิน ดาวพฤหัสเป็น เขาเรียกว่า ดาวตีเทพนั่นแหละค่ะทับลักท่านอยู่โอ้อาจารย์ว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะไม่ธรรมดาและดาว พระพุธก็ยังโยกกับพระศุกร์พระอาทิตย์ โยกกับพระศุกร์คู่สมพลคู่ธาตุน้ำเนี่ยให้ผลดีแน่นอนค่ะนะคะ และทีนี้พอวันที่30เนาะที่ดาวพระราหูตัวท่านแหละทีนี้ตัวท่านจะเดินมาที่ราศีเมษ นะคะมาเจอกับมฤตยูที่ตั้งรับอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนาะแล้วก็มาเจอพระเกศอยู่ตรงนี้เป็นดาวแห่งการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงเป็นดาวกระตุ้นทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ กับตัวท่านมากมายเพราะว่าอะไรหนึ่ง ตีเขาเรียกว่าโยกค่ะโทษทีม โยกถึงลัคนาด้วยนะให้ผลในเรือนคำว่าสหชะสหชะมันคือการสื่อสารการสังคมการติดต่ออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีการติดต่อกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ดีเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆ นะคะเกี่ยวข้องกับ IT คอมพิวเตอร์เกี่ยวข้องกับ การสื่อสารนะคะโลก โซเชียลทั้งหลายเนี่ยดีนะเกี่ยวข้องกับแม้กระทั่งพระเกศเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรอ่ะเครื่องรางของขลังเนี่ยอ่ะเกี่ยวข้องอะไรที่มัน เหนือ สิ่งลี้ลับอ่ะอาจารย์มองบางท่านอ่ะทำแบบนั้นนะชาว ราศีกุมท่านอ่ะรับทรัพย์นะ ท่านรับทรัพย์ ในเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะอยู่เรือนพระอังคารนะ ได้ก้อนใหญ่ๆนะคะในเรื่องของงานนะคะพระอังคารเป็น ดาวกัมมะก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ ยังอยู่เรือนวินาศท่านอาจจะทำแบบคำว่าวินาศเนี่ย ทำอะไรที่แบบ ไม่เปิดเผยก็ยังได้ด้วยนะท่านอยู่เบื้องหลังก็ได้แล้วท่านก็ได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามามีการดิวที่อยู่เบื้องหลังหรือท่านให้ ตัวแทนไปทำแทนท่านก็ยังได้ด้วยนะคะ คำว่าตัวแทนคือ ภพปัตตานีนี่แหละเป็นตัวแทนเป็น ตัวแทนของท่านในการดิวแล้วท่านอยู่เบื้องหลังเนี่ยยิ่งดีเลยค่ะ ไอตัวเนี้ยยิ่งให้ความหมายดีเพราะว่า พระอังคารกับพระศุกร์กุมกันเนี่ยเป็นคู่มิตรอยู่เรือนวินาศเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ย ได้เงินได้ผลประโยชน์โดยที่ท่านอยู่เบื้องหลังอาจารย์มองแบบนั้นจะให้ผลดีมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือผล ของการเดินของดวงดาวในภพต่างๆของเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมที่ท่านอาจจะนำไปเป็นไกด์ไลน์ถ้าใครที่มีจังหวะชีวิตที่เข้ากับดวงที่อาจารย์พูดไปก็สามารถที่จะเป็นไกด์ไลน์ได้ในระดับหนึ่งนะคะอาจารย์มองว่าในระดับหนึ่งเพราะตัวตอบที่ชัดเจนอีกทีก็คือดาววงในนะคะโอเคนะคะก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามช่องอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ